สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวสตาร์ กับลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่แล้วก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกลาวสตาร์ออก แปดสามหกเก้าเจ็ด เนาะ แปดสามหกเก้าเจ็ด ก็เน้นในที่เลขแปดเข้าเลขวิ่งหนึ่งเดียว นะครับ ถ้าผมเน้นในที่หนึ่งก็ระวังเจ็ด ก็ยังไม่เข้าเนาะ ก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวเลขแปด ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ผลออก เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะครับชุดวินก็เข้าเจ็ดหนึ่งเนาะบาเบิล ส่วน วิ่งลูด <coughs> วิ่งลูดนะครับ เน้นในแปดไม่มาเนาะมาเลขเจ็ด ครับ ถ้าจับเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับผมเป็นเน้นในปิดตัว ได้แค่แปดหนึ่ง นะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสาม แนวทาง ลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ครับ แนวทาง แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ชุดวินได้เลข ห้าหก สามสี่ศูนย์ เลขเด่นก็คือเลขห้า กับเลขหก นะครับเลขเด่นคือเลขห้ากับเลขหก เน้นในที่เลขห้านะครับ ก็จับให้ สามชุดครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ สามตัวนะครับ สี่ ห้า ศูนย์ เน้นที่ห้าศูนย์ กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ชุดวิน วันนี้ได้เลข หกเจ็ด สองห้าศูนย์ เลขเด่นหกกับเจ็ด เน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับ ก็จับที่เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ สามตัวนะครับ สี่ เจ็ดห้า ตัวที่เน้นในก็คือเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ